กีฬา สากลทั่วไปนะครับมีเปตองครับวอลเลย์บอลชายหญิงครับเซปักตะกร้อนะครับแล้วก็รับฟังคำกล่าวรายงานและกล่าวเปิดโครงการครับและขอเรียนเชิญท่านกล่าวรายงาน ต่อหน้าท่านประธานครับขอเรียนเชิญ
กราบเรียนท่าน พุทธบาทเกมครั้งที่ 2 ประจำปี 2568 โดยมีวัตถุประสงค์ 1. ส่งเสริมให้ผู้นำท้องถิ่นท้องที่ ได้ออกกำลังกาย 2. เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ 3. เพื่อ เสริมสร้างทักษะด้านกีฬา และ 4. ส่งเสริมให้การ มีพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ในการออกกำลังกาย บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขออนุญาต กราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ให้โอวาทเปิดกล่าวโครงการแข่งขันกีฬามวลชนท้อง
ว่าเป็นปูชนียบุคคล เป็นบุคคล ที่มีคุณค่าของจังหวัดเพชรบูรณ์ ในการ ปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งวันนี้ท่านก็เป็นนายกสมาคม องค์การบริหารส่วนตำบลจังหวัดเพชรบูรณ์ กำนันเด่นก็เป็นนายกสมาคม กำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดเพชรบูรณ์เพราะฉะนั้นตำบลพุทธบาท มีของดีเยอะแยะมากมายรวมถึงเป็นตำบลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ตำบลพุทธบาท มีบุคลากรที่ทรงคุณค่า หลายท่าน ที่สมบูรณ์พร้อมทั้งจะดูแล พี่น้องประชาชนและปฏิบัติหน้าที่ให้กับ ประชาชน อย่างเข้มแข็งต่อไป ขอให้ทุกท่านมีความสุข
นะครับได้ถ่ายภาพแล้วก็กดกิ่งนะครับเพื่อเป็นการ แสดงถึงว่ากีฬาสัมพันธ์ท้องถิ่นนะครับได้เกิดขึ้นแล้วนะครับเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งนะครับ รวมถึงผู้นำท้องถิ่นท้องที่เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับที่มอบ ของขวัญนะครับเล็กๆ คณะผู้นำท้องถิ่นท้องที่นะครับผู้ใหญ่ ชำนาญนะครับท่านสามารถ นักกีฬาแต่ละสีนะครับก็สามารถ เข้าจังหวะนะครับชูมือนะครับรำวง ชุดการแสดงรำกลองยาวของเราได้ด้วยนะครับ เรียนเชิญสนุกด้วยกันนะครับ ช่อสุคนจรของเราในวันนี้นะครับกับชุดการแสดงรำกลองยาวนะครับซึ่งวันนี้แต่ละหน่วยงานนะครับแต่ละผู้นำท้องถิ่นท้องที่ก็ได้มาร่วมแสดงความยินดีและก็อวยพรให้กับท่านสสทาโร่ของเราในวันนี้นะครับ
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
ครับถ้าท่านมีภารกิจนะครับพวกเราขออนุญาตเอาอวยพรท่านในวันนี้นะครับ
นะครับ วันนี้ผมลืมบอกว่าตำบลไทยลง ตำบลพุทธบาท มีที่ปรึกษานายกเพิ่มอีกคนหนึ่งนะครับแววตาคุณเกตเป็นที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ และในอนาคตก็จะมีอีกตำแหน่งหนึ่ง ให้มันเรียบร้อยแล้วผมก็จะบอกอีกครั้ง นะครับของตำบลขอบคุณมากครับ
ประชาชน ของ อำเภอชนแดนวันนี้ จริงๆแล้วท่านสส ท่านเกิด 15 มกราคมพอทราบว่าท่านจะต้องไปภารกิจทำหน้าที่ที่สภาผู้แทน ผมก็เลยปรึกษาลูกน้องทำยังไงดี ให้ลูกน้องออกแบบออกอะไรให้ ปรากฏว่าผมก็ไม่รู้ว่าออกแบบอย่างนี้นะ นี่ก็เกินคาดนะเกินคาดประกอบไปช่วยท่านนายกกำนันหลายๆท้องที่มาร่วมทั้งชนแดนและวังโป่ง แล้วก็ท่านผู้กำกับสืบท่านผู้นายแล้วก็พี่น้อย
มันรอตั้งแต่เมื่อคืนนะ มันรอตั้งแต่เมื่อคืน นะครับจากวังโป่งและชนแดน
ไข่แฝดไหม
สารนายกมาถึง อบจ
ใช่
โอเค ยังไงบอกได้นะครับ
อาจารย์ครับขออนุญาตอาจารย์ครับ เดี๋ยวให้ถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวขยับไม่เป็นไร
ก็บนนู่นหน่อยวะถอยไปบนนู้น กล้องลบได้ เสร็จแล้วหลบนะครับตะกล้องนะครับมีกล้อง
นี่1 3เฮพร้อมกันได้ทั้งหมดเด้อ
เฮพร้อมกันนะครับ1 2 3
ค้างไว้ค้างไว้
ค้างไว้นะครับเพื่อจะได้เก็บภาพที่สวยงามนะครับ
ค้างไว้
น้องๆนะครับจากโรงเรียนบ้านน้ำรัดนะครับ กับชุดการแสดงกองยาวนะครับ นี่คือความสามารถนะครับศักยภาพของเยาวชน ร่วมเปิดแล้วก็ร่วม อวยพรแสดงความยินดีนะครับกับท่านสสวรโชติ สุคนธขจรของเรานะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ส่วนโปรแกรมแรกนะครับในการแข่งขันนะครับ ในวันนี้การแข่งขัน นะครับสำหรับวอลเลย์บอลชายแล้วก็เปตองนะครับ รอบ4ทีมสุดท้ายนะครับ แต่ละสีก็ให้เตรียมความพร้อมนะครับอิ่มท้องด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ท่านนายกของเรานะครับ ท่านสมเด็จธรรมานะครับ ก็เตรียมอาหาร
อ๋อนายกอนุญาตให้สีชมพูเอาจารย์ลงเอาเปลี่ยนตัวเดี๋ยวเปลี่ยนตัวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะใจเย็นๆค่ะ เอาเปลี่ยนตัว จาอาร์ตนายกบอกให้ลงค่ะ